ดอกไม้ช่อใหญ่
เออไหนเล่าเรื่องนี้หน่อยสิ
ดอกไม้ช่อใหญ่ของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์คุณหญิงพจมานกับความสัมพันธ์ของคุณอนุทินเนี่ยไม่ได้มีมาเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
ความสัมพันธ์ก็มีมาตั้งแต่คุณอนุทินเนี่ยเข้าการเมืองใหม่ๆแล้วอยู่ไทยรักไทย
ค่ะ
คือความสัมพันธ์ด้วยดีกันมาโดยตลอดคุณอนุทินอยู่การเมืองมานานแล้วนะคะไม่ใช่เด็กมาเมื่อวานนี้เขามาตั้งแต่ตามคุณพ่อเขามาจากซอยราชครูเลยนะคุณพ่อเขาเนี่ยคุณชวรัตน์เนี่ยตามติดท่านพลเอกชาติชายชุนหวันนะคุณกรณ์ท่านพลังศรีนะเขาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเดียวกันจนกระทั่งมีคุณสุวัจน์เข้ามาใหม่นะคะคุณอนุทินเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะกลุ่มที่มาใหม่วัยรุ่นใหม่ๆนะ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็จากราชครูมาปุ๊บก็ขยับมาชีวิตการเมืองคุณอนุทินเนี่ยเป็นชีวิตการเมืองที่แบบว่าขึ้นมาอย่างนี้ตลอดอย่างสม่ำเสมอและไม่หวือหวา คุณอนุทินไม่หวือหวาคุณอนุทินสามารถที่จะผสมกลมกลืนได้ดังนั้นเนี่ยดอกไม้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นทะเลดอกไม้เลยที่พรรคภูมิใจไทยแน่นอนนายกคนที่32แต่ดอกไม้สำคัญที่สุดไม่ใช่ของเศรษฐาและเมีย
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นดอกไม้ของคุณหญิงพจมานชินวัตรซึ่งปักการ์ดเนี่ยตัว P อักษรตัว P ตัวเดียวและผู้ชายที่ถือมาเนี่ยก็ไม่ยืนแบบยืนอยู่กลางพรรคอ่ะนักข่าวก็ถามว่านี่ดอกไม้ใครเขาจะต้องตรวจดอกไม้ก่อนที่นำขึ้นดอกไม้ของคุณหญิงพจมานครับไหนขอดูหน่อยนะบอกขอดูหน่อยไหนพลิกดูหน่อยไม่มีอะไรครับมีตัว
ค่ะค่ะ
P ตัวเดียวครับ ตัว P ตัวเดียวแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนพี่
อืม ไม่วางไม่มอบให้ใคร
ยืน อยู่ตรงนั้นยืนอยู่จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพาขึ้นลิฟต์แล้วขึ้นไปคนเดียวตึ้ง ดอกไม้คุณหญิงพจมานบอกอะไรบอกว่าหนึ่งฉันเตือนคุณแล้วนะคุณอนุทินหรือสองขอร้องนะคะคุณอนุทิน
ทำไมต้องเป็นเตือนเป็นขอร้องล่ะ
คุณหญิงพจมานไม่ค่อยได้ออกตัวไม่ค่อยได้ออกหน้าไม่ค่อยได้มีบทบาทเบื้องหน้า
ค่ะ
ถ้าคุณหญิงพจมานลุกขึ้นมายืนแถวหน้าหน้าลูกสาวหน้าสามีแสดงว่างานนี้ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักนางพญาต้องออกมาเอง
ล่ะ
ใช่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ